ตึกสวยมากเลย นี่ไงลกเทียน ลกเทียน ร้าน Mee Hoon กระดูกหมู เขาให้มากิน Mee Hoon กระดูกหมูที่นี่ ลกเทียน Mee Hoon กระดูกหมู ร้าน จี้งวด เธอ กะหรี่ไหมฝัน
แก
กะหรี่ไหมฝัน
คืออะไรอ่ะ
เราว่านะ
ปูแท้
มันก็คล้ายๆกับ ลักซ่า เพราะแบบเหมือนเส้นเป็นก๋วยเตี๋ยวแกงอ่ะ
กระเบื้องสวยดีตรงนี้ มาคลื่น
ทำไมวันนี้เขาถึงปิดอ่ะ
กระเบื้องที่
ฮะ
เขาอาจจะเปิดพรุ่งนี้หรือเปล่า
วันนี้วันเสาร์นะถ้าเป็นวันอาทิตย์นะ นี่แถวนี้ เลี้ยวนี่ไง
ไงแล้วเรานั่งกินตรงไหนเหรอ
อาเปิลแม่สุนีนี่กินตรงตึกตรงข้าม
อ๋อ
Oh Aew เจ้าเก่า
ถึงแล้วว่าแม่
ถึงแล้วนี่ร้านนี้ปิด วันอื่นเดี๋ยวก่อนกลับแวะมาดูอีกที มีแบบไหนบ้างอ่ะ ถึงแล้ว อ๋อนี่ไงแล้วก็ Mee Hoon แล้วก็เอา Mee Hoon ร้านนี้ร้านคุณป้านี่ เหลืออะไรหมดแล้วนะ
ถั่วแดงหมด
อ๋อไม่เป็นไรครับผม
เฉาก๊วย
หลักๆเลยก็คืออยากกิน Oh Aew
ได้เอา
กินหมี่ก่อนเลย <laughs> อันนี้ก่อนกินหมี่ก่อนไหม
มีอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง คุณป้าเนี่ย ใช่ร้านนี้แหละ Mee Hoon
มี
บักกูดเอาที่หนึ่งเนาะ
มีนะ
ครับ นี่ตามมา ร้านนี้ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
140 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้ นี่ไงมีดาราด้วย
ก่อนแม่ขายอะเดี๋ยว
เมื่อก่อนคุณแม่ขาย
จ้ะอันนี้มาต่อ
โอ้
เป็น100 ปีแหละ
โห เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยนะครับไอ
ได้ค่ะเปิดบ่ายโมงถึง5 โมงเย็น
เดี๋ยวเรากินนี่ก่อนแล้วก็เราก็มากิน Oh Aew
กินข้าวก่อนนะ
ครับผม Oh Aew ขายถึงกี่โมงครับเดี๋ยวผมมากินต่อ อ๋อยังเหลืออยู่เนาะงั้นเดี๋ยวขอกินของคาวก่อน เสียดายวันนี้อาโป้งหมด ร้านอาโป้งนี่เขาหยุดทุกวันเสาร์เหรอครับ
ตัวนี้ไม่หยุดนะคะ
อ๋อแปลว่าเรามาช้า
ใช่
ถึงบ่ายตั้งแต่9 โมงถึงบ่ายโมงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
นี่ต้มกับอ้อยนะ ปรุงรสนะคะ
อืม
นี่เขาต้มกับอ้อย
ไหน อันไหนอืม
ไม่ใช้คนอร์ไม่ใส่ผงชูรส
นี่ต้องมากินเจ้านี้มีตาเปิดพิสดารด้วย เส้นเหมือนเส้นหมี่เนาะ
เส้นหมี่ภูเก็ต
เส้นหมี่ภูเก็ต
เท่าไหร่ทานแห้งนะคะซอสข้าวแกงค่ะเท่าไหร่คะเดี๋ยวอีให้
ครับ
ตะเกียบไปสองคู่นะคะ
ครับผม เสร็จแล้วหนึ่งชุดก็จะประมาณนี้เนาะ
ใส่พริกขั่วแล้วก็น้ำต้มกินได้หอมเค็มอยู่ในตัว
ตัวเองถือให้หน่อยแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เองถือก่อน
นั่นแหละเครื่องปรุงอยู่บนโต๊ะนะคะหยิบได้โอเค
งั้นเดี๋ยวเอาไปวางก่อนไหมแล้วเดี๋ยวมาจ่ายกัน
ไม่เป็นไรคนไม่ค่อยมีแล้ว
ไป <laughs> กระเป๋าตังค์เราอยู่กับเธอเดี๋ยว ระวังพื้นนะ พื้นระวังพื้นมันนี่ ไหวไหม แอนเด็กส่งก๋วยเตี๋ยวในตำนาน นี่แล้วข้ามมากินตรงนี้ <laughs> นั่งนี่แหละ อันนี้ Oh Aew เราอันนี้เราสั่งแบบไหน
สั่ง Oh Aew อย่างเดียว20
เป็น original ใช่ไหม
อืม
แบบ
นี่ไง
แล้วส่วนใหญ่เขานิยมกินแบบไหนอ่ะ
เขากินผสมถ้าไม่เคยกินนะ อันนี้ก็ได้โอเค
อ๋อเนี่ย
เอาแต่ Oh Aew อย่างเดียวนะหวานธรรมดา
ไม่เอาแบบที่ส่วนใหญ่เขากินแบบสมัยก่อนเขากินกันแบบไหนฮะอันนี้เหรอ
ใส่ถั่วแดง
ถั่วแดงหมด
แต่ว่าถั่วแดงหมด
เออเอาอย่างนี้แหละ
อ๋อ
เอา
เอาหวานธรรมดา
หวานธรรมดาหวานน้อยหวานธรรมดาเลยดีกว่า
หวานธรรมดาค่ะ
อะไรก็ได้กินเออนี่แหละจะได้รู้ว่ารสชาติจริงๆเป็นยังไง
อืม
มันทำจาก มันทำจากอะไรอะครับ Oh Aew อะครับ ไอ อะไรนะ อ๋อใส่เฮลซ์บลูบอย
ขอช้อนอีกคันได้ไหม ขอบคุณ นี่มาเที่ยวเหรอ
ครับ <laughs> วันนี้วันที่2ครับ
มากี่วันเนี่ย
อีก2วันกลับครับ
ภูเก็ตของแพงนะ
แต่ช่วงนี้คนไม่เยอะดี
อืม คนไม่ค่อยเยอะ
<laughs> เนี่ยเหรอ
ขนม เดี๋ยวไปนั่งกิน
อือฮะแต่โอเคเธอเดินไปก่อนเลยเดี๋ยวไออีบอกว่า
ให้กินแห้ง
ห้ามกินแห้งเอ้ยไม่ใช่ให้กินแห้งห้ามเอาน้ำไปราด
ให้กินแห้งแล้วซดน้ำแกง
เออกินแห้งก่อนแล้วค่อยซดน้ำแกง
เหมือนกลิ่นเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวเลย
ใช่ป่ะเขาบอกขายมา100 กว่าปีแล้ว Mee Hoon ต้องกินร้านนี้
กลิ่นพริกไทย
อือฮึ
อร่อย
อร่อยเหรอ่ะ
ยายบอกต้มกับน้ำอ้อยด้วย
อืม
ไม่ใส่ผงชูรส ชิม
อ่ะลองชิม Mee Hoon
หมูเยอะมากอะ ชามเท่าไหร่เนี่ย
60
หมี่นี่ก็ มีผักเนี่ยผักอะไร
คลุกเลยต้องคลุกให้เข้ากัน
ผักอะไรไม่รู้อะ
ผักชีต้นผักชีต้นหอมอ่ะ
ไม่กุ้ยช่าย
ไม่ใช่อ่ะคลุกดิ
กุ้ยช่าย แล้วก็ใส่พริกไทยมีหอมเจียวมีเส้นหมี่
มันคงต้องคลุกกันเออ เหมือนไอ้หมี่ไอ้นั่นเราที่เรากินตอนเช้าเลยแต่นั้นเขาไปทอดป่ะ
ไม่รู้
ไอ้นั่นอะอะไร
เส้นหมี่ตัดเป็นสั้น
อะไร ยี่ยี่หัวเอ็งชายอะไรนะ
ๆอืม
เป็นเส้นหมี่
เนี่ย ชิม หวานหวาน
รสชาติหวานหอมหอมเลยไหม
หอมหวานหอมหวาน
หอมหวานอ่ะ
เค็ม อ่ะแล้วกินกับน้ำซุป
หอมกระดูก หอมกระดูกหมู หอมซุปหมูหมูอ่ะแล้วก็มีอะไรไม่รู้กรอบๆหน้าเป็นกระเทียม นะมัน
หอมเจียว
หอมกุ้ยช่าย หอมหมูแล้วก็หวานหวานกรุบกรอบ
อืม
มีกรุบกรอบกระเทียม กินนี้เสร็จแล้วก็กินน้ำซุป น้ำซุปหน่อย น้ำซุป เกือบเหมือนบักกุเตแต่ไม่ใช่อ่อนกว่าแต่ว่าพริกไทย เข้ม บักกุเตมันจะกลิ่นแบบพะโล้กันนะ
อืม
อ่า ขอไปกินก่อนนะอันนี้คือ Oh Aew
นี่เป็นวุ้นวุ้น สีเหลืองเหลืองเขียวเขียว
ปกติเขาจะกินกับถั่วแดงใช่ป่ะ
อืมเดี๋ยวชิมกับ
แล้วน้ำเชื่อม
Oh Aew ก่อนนะ
เออ
เหมือนวุ้นอะ
ตัวมันเองมีรสชาติไหม
อืม
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
จืด
เหมือนวุ้นกบปะ
คล้ายๆจืดๆลองกินเลยเนื้อสัมผัสมันจะ
เหมือนวุ้นกบแต่สรุปคือเหมือนวุ้นกบไต้หวัน
อืม
นะขอชิมหน่อย
หอมหอมหน่อยนึง
เหมือนวุ้นกบไต้หวันนะ
อืมกินดิกินดิ
แต่ว่าวุ้นกบไต้หวันมันเหลวกว่า
อืมอ่ะกินกิน กินกับน้ำแดงก็เข้ากันดี